ถ้าเราขาดโปรตีน เท่ากับ ถ้าไม่กินโปรตีนเลย โปรตีนก็เหมือนเสาหลักของร่างกาย คุณกำลังตามหาโปรตีนที่ดีใช่ไหมนี่ก็โปรตีนแต่ได้อย่างอื่นแถมมาด้วยถ้าคุณยังเด็กก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นหรือกินมากไปโปรตีนจากเนื้อสัตว์อาจจะเกิดปัญหาเพราะมันย่อยยาก หรือโปรตีนจากนมบางคนก็แพ้ได้แต่โปรตีนจากพืชมีผลวิจัยว่า ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจ และเบาหวานคนเลยหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชกันมากขึ้นเพราะว่าโปรตีนจากพืชสะอาดไม่ก่อโรคดีต่อสุขภาพ
แล้วโปรตีนจากพืชอะไรล่ะ
นี่ไง
นี่ไง
ผมถั่วเหลือง
ผมถั่วลันเตาสีทอง
ผมเกิดที่อเมริกา และเพื่อนๆผมก็มาจากบราซิล รู้จักปะ
ส่วนเราถั่วลันเตาสีทองมาจากยุโรป
ฮึบ อ่ะที่บ้านผมเขาควบคุมการเก็บเกี่ยวของพวกผมอย่างดี ดูแลทุกขั้นตอน อยู่ในพื้นที่กำหนด ไม่มีสารตกค้าง
ส่วนเราได้รับการรับรองว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมมาตรฐานยุโรปเลยนะ
ผมน่ะไม่ธรรมดานะ เพราะผมคือ isolate โปรตีน เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน้ำตาลออก เพราะฉะนั้นผมเลยต่างจากน้ำเต้าหู้ไง และผมก็ยังมีกรดอะมิโนจำเป็น
จำเป็นยังไงอ่ะคืออะไร
กรดอะมิโนจำเป็นคือหน่วยย่อยของโปรตีนที่มนุษย์สร้างเองไม่ได้
แล้วไงต่อ
และผมก็มีคุณภาพโปรตีนเต็ม คือกินเข้าไปปุ๊บดูดซึมปั๊บแล้วเอาไปใช้ได้เต็มที่ เทียบเท่ากับเวย์โปรตีนเลยนะ
ไขมันของเราก็เท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลก็เท่ากับศูนย์
โอเค เหมือนกันเลย
และที่สำคัญเราได้รางวัลรับรองจากยุโรปว่าเราเป็นโปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดี
ถูกต้อง เราเป็นโปรตีนจากพืช ไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์ พวกเราน่ะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้ว
พวกเราอะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้ ว
เอา ก็ดีทั้งคู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยจะเอาพวกเราไปไหนกันเนี่ย
จะเอาพวกเราไปไหนอ่ะ
ไปกิฟฟารีน กิฟฟารีน Vegan Multi Plant Protein
อร่อยได้โปรตีนจากพืช
จากพื ชให้โปรตีนสูงถึง สิบเอ็ด กรัมต่อซอง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน branched-chain amino acid สูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัม
นอกจากนี้วีแกนยังมีอิลิทิทอล
สารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แล้วยังมีแคลเซียม
ฟอสฟอรัส
วิตามินบีก็สูง
และไอโซฟลาโวนที่ดีต่อหัวใจ
แต่เดี๋ยว
แต่เดี๋ยววีแกนเขาดีนะ
แล้วเหมาะกับใครอ่ะ
ก็เหมาะกับ คนที่ไม่ต้องการโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือต้องการลดการทานเนื้อสัตว์ผู้ที่ทานเจมังสวิรัติผู้ที่รักสุขภาพหรือจริงๆแล้วก็ทุกคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตคนที่ดูแลรูปร่างหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อวัยทำงาน คนที่บำรุงผิวพรรณเพราะว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอน แล้วก็ผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อเริ่มสลายตัว แต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าในวัยรุ่นอีกนะ เพราะว่าต้องการไปชดเชยโปรตีนที่ขาดไป
ผู้ป่วยก็ดื่มได้ เช่น ผู้ป่วยโรคหัวใจ
เพราะมีไอโซฟลาโวน ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลศูนย์
และผู้ป่วยเบาหวาน เพราะน้ำตาลต่ำ
ชงได้กับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้อง หรือเชคกับน้ำเย็น กิฟฟารีน Vegan Multi Plant Protein ชงแบบไหนก็อร่อย
ที่สำคัญ
ที่สำคัญ
หอมกลิ่นมอล
หอมกลิ่นเมา ราคาก็ไม่แพงด้ว
ราคาก็ไม่แพงด้วย
ย
ชีวิตดีขึ้นถ้ามีกิฟฟารีนวี
กิฟฟารีน